สวัสดีครับ ชายนิรนามนอนริมถนนขอความช่วยเหลือที่คอมีแผลใหญ่ เริ่มแห้งหนอนขึ้นเต็มชายนิรนามนอนร้องขอความช่วยเหลือริมถนนที่ระยองที่คอมีบาดแผลขนาดใหญ่ แต่เริ่มแห้ง มีหนอนขึ้นเต็มกู้ภัยเร่งช่วยพาส่งโรงพยาบาล ยังไม่ทราบสาเหตุเมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 31 ธันวาคม 67 ที่จังหวัดระยอง เจ้าหน้าที่กู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์แกลง ได้รับแจ้งว่ามีคนนอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ริมถนนสาย 344 หลังตู้ยามประจำตำบลทางเกวียนห่างจากตู้ยาม 50 เมตร เมื่อไปตรวจสอบพบชายรูปร่างผอมดำ นุ่งกางเกงขาสั้น สีดำอิดโรย ไม่สามารถพูดได้ที่คอมีบาดแผลคล้ายถูกของมีคม ปาดจนเป็นแผลขนาดใหญ่ มีแมลงวันตอม มีหนอนขึ้นเต็มแผลเริ่มแห้งเป็นสีดำ กู้ภัยเร่งตรวจสอบพร้อมนำตัวส่งโรงพยาบาลแกลง ตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ พบมีร่องลึกประมาณครึ่งเมตร คาดว่าผู้บาดเจ็บอาจจะถูกทำร้าย แล้วนำมาทิ้งไว้บริเวณดังกล่าว ซึ่งยังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นใคร และได้รับบาดเจ็บจากเหตุใด